เนี่ยของเรานะเนี่ยยกร้านเนี่ย
โอ้มาดูยำยกร้านของเจ๊หนึ่งนะครับแซ่บตามปากอาประจวบนะครับ
เจ๊หนึ่งจ้า ยำยกร้านสั่งไปแล้วเมื่อกี้
ช้อนไหมคะ ช้อนไหมคะ
นี่มีไลฟ์สดด้วยมีไลฟ์สดด้วย
เขาบอกเก้าร้อยบาท
สี่ชุด
เดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกันลองดูลองดู
ให้ช้อนไปสี่ชุด
ดู YouTube ดูรีวิวมานาน ตั้งใจขับรถมาวันนี้
พี่วันนา จากปาจีนใช่ไหมครับ
มากเลยค่ะ
จากปราจีน
โอ้ปาจีนเลย
ไม่ได้กินวันนี้
บอกว่าให้สี่ชุดไงแม่บอกให้ไปเลย
รอบหน้า ต้องตั้งใจขับรถมาใหม่อ่ะ ของสดมาก ๆ เลยกุ้งตัวโตมาก
ปูม้าไม่ไข่
ไซส์นี้บ้านเราสามร้อยแปดสิบ
จริงเหรอคะ
อืม
จริงค่ะ
ที่นี่ไม่เกินสองแปดค่ะ
ปลาจีนไม่ติดทะเล
อ๋อเหรอคะ
ไม่ปลาจีนไม่ได้ติดทะเล
แล้วไซส์นี้สามร้อยแปดสิบ
จริงเนาะแพงแต่ว่าแพงเพราะที่นี่มันเป็นบ่อที่นี่มันมีบ่อด้วยละค่ะ
ณตอนนี้นะ
บางทีบ่อก็แพงนะไม่ใช่ถูก แต่ก็ยังถูกกว่าที่นู่น เพราะว่ามันอยู่ที่นี่ไงไม่ต้องเดินทางไกล
สดๆเลยนะคะ ใส่ทั้งกุ้งสดกุ้งสุก
อ่าเป็น two-tone เลย ทุกอย่างที่มีให้ยกเว้นปูดองกับปลาทูค่ะที่ไม่ได้ใส่ให้
ทุกอย่างยกร้าน จ้ะ
เพราะมันเป็นเมนูที่ไม่เข้ากับใครเลย
ถูกต้อง
จริงๆอ่ะปูปูดองปูจืดเนี่ยบางคนไม่ชอบนิยมทานก็เลยจะขอยกเว้นว่าไม่ได้ใส่ให้ แล้วบางทีร้านไม่ได้มีตลอดด้วย เพราะว่าดองเองไงคะมันจะมีเป็นหน้า
ค่ะ
นี่นะครับมาจากปราจีนนะครับ
ๆจดหรือยังคะด้านหลัง
พี่บอกว่าพี่ตั้งใจที่จะมา
จ้ะ
ใช่ใช่ใช่
ตรงตรงมาตรงเลย
เร็วไปดูก่อนเร็วลูกค้ามาเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ
ตรงเลย ไม่ได้มาก็
เดี๋ยวมีคนเดินไปจดเมนูให้
ต้องจัดทริปมาใหม่ครั้งหน้า
ต้องขอบคุณด้วยครับพี่พี่เขามาจัดยำยกร้านนะครับ มาแล้วค่ะลูก
หลังสั่งได้นะครับยังยกร้านนะครับ
อ้อมรอแป๊บหนึ่ง
สงสัยอยู่ว่าเท่าไหร่
เราจะทำให้แหละแต่เราเรานึกไปนึกมาเราลืม
ลูกสั่งนะครับ
นี่ไงถึงคิวเราแล้วค่ะ
แป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวต่อนนี้แหละ
กำลังคิวเรา เนี่ย ยกร้าน
จ้าจ้า
ใส่ทุกอย่าง
เอายกดิ
คุณพึ่งรับอะไรคะคุณพึ่ง
ยกกลับบ้าน
เอายกร้านกลับบ้านเลย
ยกร้านกลับบ้านไปเลย
จ้า
ต้องขอบคุณพี่ที่ FC ที่มาจากต่างจังหวัดด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูยำยกร้านกันนะครับ 900 บาทจะเยอะขนาดไหนนะครับ
เออ เออดูดูดู
900 บาทจะเยอะไหม
หมึกไข่ป๊าบ
จะให้ดูก่อน
เป็นไงครับถูกใจไหมถูกใจไหม
ถูกใจถูกใจ
ถูกใจ
ผมพูดมีไข่อ๋อ
ตัวผู้มีไข่ไง
ตัว
หมึกกระโฮ
ตัวเมียไม่มีไข่ไง
เออ
หมึกกระโฮ
ตัวผู้อะไข่นอก แต่นี่ไข่ในตัวเมียค่ะ
มีไข่นอกไข่ในใช่ไหม
ตัวเมียมีไข่
อันนี้
จบไหมคะ
จบจ้า
จ้าได้ค่ะคุณครู
เรามาดูยำยกร้านกันนะครับ
ขนาดนั้นเลยเหรอ ก็เอารส original ที่เขากิน
โอ้โห
ที่ใส่ใส่เยอะเพราะว่าเครื่องยำเยอะนะครับ
กันอะ เครื่องเยอะ
อย่างละสามเลย
สิบสาม
สาม
ถ้าถ้าถ้าจำไม่ผิด
ที่ผมไปไปขอที่แป๊บนะ
สี่
คนแป๊บ
ห้าโอ้โหปลาร้าห้าเพราะมันต้องมีอย่างอื่นด้วย
นี่นะครับ
อันละสามหยด
มีคนจัด
เชื่อม
พริกหอมมากนะพริกคั่วเองหอม
พริกปั่น
แต่แมสอยู่ยังได้กลิ่นนะสงสัยจะเอาเรื่อง
ปลาร้าทะลุแมสแล้วค่ะตอนเนี้ย
พริกป่นทะลุแอสกับตอนนี้
คนละเอียดด้วยนะ
ยกร้านครับ ไม่ใช่ยกล้อ
เอาพริกบนหัวมาใส่ด้วยพริกเจ๊หนึ่งเต็มหัวเลย
ชิมเอาเลยค่ะ เอา original ที่
นิดนึง
เขาจะ original
ทำค่ะ
นี่แหละเลยที่ไม่นอน
ชิมไปก็
เปิดแมสด้วยนะครับ
เพื่อเพื่อ
เพื่อเพื่อไม่ถึงหัวหินค่ะ
ปลาจีน
เออเขาไปทานไปกลับไปพักหัวหินไง
อืม
อ่า
ดีเลย
ดีเลย
รสชาติโอเคไหมครับ
ค่ะ
มาเลย เดี๋ยวผักแยกไปให้นะคะ
บูมเข้าไป
อันนี้จะไม่ค่อยปรุงเพราะว่าไม่มีผัก
อ่า นี่นี่ใครจะได้ภาพเอามาตรงนี้นะฮะ มือไม่ยาวก็อดนะฮะ
อืม
โอ้โหวันได้นี้เต็มเต็มๆคนด้านนู้นไม่ได้
โอ้ยไม่เป็นไรครับ
ซูมเหรอ ต้องใช้การซูมนะครับนี่นี่
อันนี้คือเนื้อเพียวๆเนาะ
ปูไข่ปูเข้าไป
สโลเลยค่ะ
โชว์สโลว์ต้องอยู่ที่กล้องเราครับ อ่า
นี่นะครับ ไข่เยี่ยวม้าสีทองนะครับ
มาจากประจีนเพื่อยำยกร้านถ้วยนี้โดยเฉพาะ อีอีได้กินแล้ว
ไม่ได้กินแล้วเป็นเรื่องอ่ะ วันที่ยี่สิบสี่มาใหม่ไม่ได้กินนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเขาย้ายไปงานวัด
โอ้ยรู้จริงนะเนี่ย
นี่แบบรู้จริง อันนี้รู้จริง
ดูดูมาแล้วค่ะ
เอ้า งานวัดไหนอ่ะ
รู้จริงวัดค่ะวัดกุยบุรี
กุยบุรี
คุณจะไปกุยบุรีเหรอ
ค่ะ ยี่สิบสี่เมษาถึงสองพฤษภาค่ะ
ถึงเท่าไหร่ ใช่
ยี่สิบสี่
ถูกต้อง
ยี่สิบสี่ถึงสองโอ้หลายวันเลยเหรอ
ยกชิ้น
แค่นี้ก็ดังประจวบแล้ว
เก้าคืน
เพราะว่ายี่สิบสี่จะมาใหม่แล้วดูแล้วตอนนี้
พี่เนี่ย
โอ้
ต้องจัดสรรเวลามาวันนี้
ต้องซูมเข้าไปซูมเข้าไป
ปะ
ยี่สิบสี่เมษายนนะคะ
กุยบุรีเหรอ
ไข่เค็มแดงไข่แดงไข่เค็ม
อันนี้ อันนี้ได้ข่าวว่าน้ำหนักเท่าไหร่สามกิโล
ถ้ามีผักด้วยนะคะจะได้เยอะๆอันนี้ก็ลองจับก็ได้อยู่นะลองให้ลูกค้าถือ
อ่ากี่กิโลนี่กี่กิโล
สามโลได้อยู่นะ ยังไม่มีผักนะ อันนี้ยังไม่มีผัก
ค่ะ
โอ้
น้องปิดฝาให้แม่ก่อนเร็ว
ของเราของเรา
เอาเสร็จแล้วเหรอ
มีมีผัก
ขอใส่ผักด้วย
อันนี้แยกไปนะครับผัก
เดี๋ยวกลับไปแล้วเดี๋ยวจะไปจะไปกินกัน
มีมีมียำยกร้านด้วยเหรอ
ดูแล้วกันว่าเผ็ดไหมดูปาก ดูปากนุชาดูปากดูปากกูสิคะได้เรื่องได้เรื่อง
อือฮึ
ไข่นะ เจ๊หนึ่งไข่ลืมไข่อะไร
เอายังพอยัง
เจ๊หนึ่งลืมลืมลืมใส่ไข่อะไร
เปล่าเปล่า เปล่าไม่ได้ลืมใส่ไข่อะไรดูว่าหอยแครง
ใส่ใส่แล้วหอยหอยอะไร
หอยแครง
หอยแครงใส่แล้วมีอะไรแถมก็ใส่ได้ค่ะไม่เป็นไร
นี่ ครับ ผมหน้าร้านแล้วนะครับ
ไม่ปฏิเสธค่ะ
ไม่ปฏิเสธรับได้หมดใช่ไหม
ใช่ค่ะไอ้ขับรถมาแล้วต้องต้องได้กินค่ะ
เดี๋ยวรอบหน้ามารับแมสนะคะ
อะไรนะคะ
แมสแมสแมส
รับแมส
แมสนี้แหละ
พ่อแม่ วันนี้แม่ค้าไม่ได้เอาแมสเลยใช่ไหม
เขาบอกแฟนมันแท้แจกแมสใช่ ลืมโทรมาก่อนนะ
โอ้แล้วโทรมาก่อนเนาะแต่ว่าแม่ค้าจะเอามาแล้วแหละแต่ลืมไว้ที่บ้านอ่ะ
ไม่หรอกหนูรอรอรวบไอ้นี้ด้วยค่ะรอที่ว่ามันมีบินละหนึ่งชุดด้วย
ไอ้เป็นกลับเข้าไปเอาปะ
แล้วก็เก็บไว้เราก็กลัวว่าออเดอร์มันเกินไงแต่มันไม่เกินร้อยชิ้นหรอกแต่มันมีเหลืออยู่ประมาณอยู่เกือบสามสิบชิ้นได้
โอ้โหเมื่อไหร่จะได้มาไม่รู้เลย
เก็บไว้ให้โทรทักเฟซมาก็ได้ค่ะ
เดี๋ยวส่งให้ เดี๋ยวส่งให้ก็ได้ครับพี่ เดี๋ยวผมส่งให้ไปเดี๋ยวส่งให้ไปที่บ้านเดี๋ยว
ถ่ายไว้เป็นหลักฐานก่อนว่าเดี๋ยวส่งให้
เดี๋ยวทักเฟซเดี๋ยวทักเฟซเจ๊หนึ่งมานะครับ
ทักเฟซมานะเดี๋ยวให้เลขที่
ทักเฟซเจ๊หนึ่งส่งแมส FC ให้
แล้วก็ ส่งที่อยู่ไปให้เลย
ขอบคุณนะคะล่วงหน้า
ของพี่เขามาจากปราจีนเนาะแค่ส่งมาแค่นี้ก็ได้อยู่แล้วแหละ
ปลาจีน
จะไม่ให้มะม่วงปักหลักเพราะว่าไปถึงที่นู่นแล้วมันไม่อร่อย
มะม่วงจะนิ่มเนาะ
ใช่ค่ะ
จะเอาไปได้ก็ต้องฟิตลังโฟมไป
เพราะว่าพอไปนั่งทานเดี๋ยวพอเราปัดแบบนั้นแล้วมันสนุก
เขาไม่ได้แถมยกร้านรวมทั้งหมด
รวมทั้งหมดแต่ไม่ใส่ไปอย่างนี้จริง
โอ้เหรอ
แต่เพิ่มให้อยู่แล้วค่ะ ตั้งหลายตัวกับข้าวโพด
ฟองเดือดแล้วนะ
นี่แหละอย่างนี้เลยลูกชุดเดียวกัน
คิวหน้าร้านลูกไก่ครับ
นะนี่เราจะหนักขึ้น หนักไหม
หนักค่ะ
ได้อยู่นะคะสามโลกว่า
ได้แล้วจ้ายกร้านที่หนึ่งได้แล้ว
ขอบคุณมากค่ะ
เดี๋ยวไปกินกัน เดี๋ยวไปกินกัน อ่ะพี่เอ็ม
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ไปบายแถม
แถมด้วย ขอบคุณค่ะ อย่าลืมทักเฟซมานะคะ
เปลี่ยนเสื้อเจ๊หนึ่งเปลี่ยนเสื้อ
ฮะเปลี่ยนเสื้อโอ้ยลืมแล้วเนี่ย ที่หลังทักเฟซมาก่อนนะ
แอบเปลี่ยนหลังรถตรงนั้น
ถ่ายสักสี่รอบใส่สักสี่วันเลยสี่ชุด
เออ
วันนี้ยังไม่ต้องเยอะยำลูกค้าหนีหมด ของครูอ้อมหกสิบบาทนะลูก ยังลูกยังประกอบด้วยนะหนึ่งถุงให้ครูด้วย
ไหนว่าสายพี่หนุ่มอยู่ไหนเนี่ย
คือไม่ใส่เนื้อสัตว์ด้วยใช่ไหมคะ โอเค แป๊บหนึ่งลูกแป๊บหนึ่ง อันนี้สั่งเมนูตามใจเลยใช่ไหม
หนูอยากมากินตั้งนานแล้ว
ขอบคุณค่ะ
จากลพบุรีด้วย
อุ้ย
ลพบุรีอ๋อวันนี้มีลพบุรีด้วย
เอาลิงมาฝากเจ๊เปล่า ขอบคุณมากเลยค่ะ
FC ตาม
นี่ไข่ปลาแซลมอน
รีวิวมากินเยอะนะฮะ
แป๊บหนึ่งลูก แซลมอนนะคะ เผ็ดมากไหมลูกกลางๆนะ กลางๆเนาะ กุ้งสดใช่ไหมลูก ดูซิกุ้งลพบุรีกับกุ้งประจวบเหมือนกันไหมเนาะ จ้าลูก
เอาเฮ้ย ตัดต่อเลยเออ
อ๋อ ของเมื่อวานของเมื่อวานก็ลงวันนี้
นะฮะ
อันนั้นมันเขารีอ่าเมื่อกี้เขาไลฟ์สด
อ่า
พี่โจพูดไปอะไรเนี่ยไม่มีตัดต่อนะ ฝากช่องกับช่องพี่โจด้วยนะคะ กับเจ๊หนึ่งแซบตามปาก
อ่า
Channel นะคะ ฝากร้านยำร้านนี้ด้วยนะคะ
ครับ
ร้านเล็กๆแม่ค้าตัวโต
ครับ รายการตัวเล็กๆเจ๊หนึ่งแซ่บตามปากติดตามได้ใน YouTube ด้วยนะครับ
ๆอ่าก็โอ๊ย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 
โอ้โหโหโห
เดี๋ยวเดี๋ยวก็ไม่ได้ล่ะเดี๋ยวก็ไม่ได้ล่ะโคตรไหลใส่ปลาร้า
จะพังร้านเหรอ
สั่งไว้
รอเลยพี่หนึ่งไงจะทำให้จะถามว่าแยกน้ำไหม
ชื่อกิ๊กกันนะ
จริงอะกิ๊กเนี่ยหนูจะแยกน้ำปะล่ะหรือเอาราดเลยใช่ไหมโอ้เอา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 
อู้ทะลุ
เอาเอาหนักเกินนะเตรียมมาเยอะ เตรียมมาเยอะ
วันนี้อัดเต็มที่เลย
เตรียมมาเยอะเกินพ่อค้าเราหล่ออย่างนี้แหละ
รับน้ำหนักไม่ไหว
รับน้ำหนักไม่ไหวอ่ะ เตรียมมาสักห้าหกสิบโล กล่องใหญ่ลูกไม่มีกล่องสูง มีกล่องใหญ่เลยอ่ะน้องแพรพี่หนึ่งรบกวนนิดนึงลูก
ชิมครับชิมครับแซ่บบ่
คุ้มไหม
แซ่บมาก
คุ้มแล้วนะ
ตั้งใจมาเลยนะ
ตั้งใจมาก็ต้องให้ชิมให้ถูกปากไง
ตั้งใจมา จากลพบุรี
ขอบคุณมากค่ะ
มาไกลกว่าเรา อันนี้มาจากไหนครับ
เรากินบ่อยแล้วอ่ะ
ชุมพร คันนี้คันนี้เขาอยู่ชุมพร
เรากินบ่อยแล้วนะ ล้อเล่น
เมื่อกี้ปลาจีนด้วย
เมื่อกี้มีปราจีนบุรีมานะก่อนยกร้านที่หนูอยู่อะเมื่อกี้คน
หัวหิน
เขาอยู่หัวเขาอยู่ไอ้นี่ปราจีนแต่หัวหินน่ะมาทุกวันแหละ
หัวหิน ประจวบมีไหม
ประจวบนี่กินทุกวันอยู่แล้วค่ะถ้าวันศุกร์กับเสาร์นี่คนประจวบจะหนี
อ่า
เพราะขี้เกียจรอคิว ส่วนมากจะกินกับพี่หนึ่งวันธรรมดานะวันธรรมดา
มาไว
นี่มาไวอะ ถ้ามาช้า คนก็แน่นแหละ คนเดินมืดค่ะที่เนี่ยลูก
อ๋อเดินมือ
อากาศมันร้อน พี่โจเขาไม่ชอบมืดๆแก่แล้วสายตาไม่ค่อยดี
ใช่ ถูกต้องครับ ถูกต้องจ้า ตัวเองไม่แขบ้างนะ
<laughs> ก็ลังไปตามพี่โจ กำลังตามไปค่ะ
เดี๋ยวขอภาพหนึ่งนิด
อ่า
ไข่ปลาริวกิวเนี่ย
ใช่ไข่ปลาลูก
อืมไข่ปลารีกิวกับแซลมอน
แซลมอนกุ้งสดแล้วก็ยังมีต่อด้วยค่ะยังไม่จบนะ
กุ้งสด โอ้ยไม่จบอีกเหรอ
ไข่ยมไข่แดงเค็ม
ไข่แดงเค็มด้วย โอเค
อ่าลูกเร็วปิดฝา
ซูมเลย ซูม ซูม
เมนูเผ็ดผลไม้รวมเนี่ยเอาไปกินแก้มใช่ไหมขึ้นตรงเนี้ยลูก ขึ้นตรงร้านซูชิน่ะ ขึ้นมาหาพี่หนึ่งได้ ของมีเอาช้อนกี่ลูกกี่ช้อนลูก กี่ชุดจ๊ะสี่ชุดน้องปุ๊กสี่ชุดลูก
กินได้นะครับ เป็นโลเหรอครับ โลละร้อยสี่สิบครับกินได้ครับไม่อร่อยเดินไปอย่างไวได้เลยครับ
ใหญ่จริงป่ะจริงไหมใหญ่กว่าชุมพรไหมคะ
ถ้ากินข้าวเหนียวนิ่มถ้าไม่กินแบบนี้นะ ถ้าไม่กินหวานมันไม่กินข้าวเหนียวนิ่มแสดงว่าไม่จะไม่ใช่สไตล์
บอกว่าใหญ่จริงไม่ได้จกตา ไข่แน่นนะ
รสเดียวกันครับพี่อันชันไม่เคยเหมือนกันเพราะว่ามันทำผมทำ
ช่วงนี้มันหมึกมันได้เยอะไงบางวันมันไม่มีไซส์เล็กเลยได้ไซส์ใหญ่
ไม่เสียด้วยนะครับ ทานพรุ่งนี้ได้ไม่ต้องแช่เย็นแต่กะทิแช่เย็นไว้นะครับ
นี่พี่หนึ่งคัดแล้วนะ
พอเหลือ
คัดแล้ว คือเอาไซส์นี้ถ้าใหญ่เกินมันก็ราคามันก็เพิ่มอีกอะเผ็ดกลาง เผ็ดได้
เหมือนกันนะครับนี่อันชันก็เหมือนกันครับรสเดียวกันเลย
โอเค เอาลูกน้องกิ๊กจ๋ากินให้พี่หนึ่งนิดนึงโอเคนะข้าวโพดอย่างเดียวนะลูก
เอาทานกับข่าวแล้วครับพี่มันก็ไม่ใช่ผมทำเองแล้วแม่ผมก็สอนมาอีกทีอะไรนะครับพี่ครับดีครับพี่
อันนี้หมึกไข่จ้ายำหมึกไข่ข้าวโพดปลาร้านะคะเอาลูกข้าวแซลมอนไข่ปูกล่องใหญ่ด้วยลูก อันนี้กล่องใหญ่
แต่ถ้าทำมันชันไม่ได้สีนี้ ไม่ได้นะถ้าเป็นสีม่วงนี่ผมผมไม่ได้มันไม่ได้นะพอเราทำแล้วมันจะออกน้ำเงินน้ำเงินมันเป็นผมเห็นเขาไปตะเวนเส้นโฆษณาเขาทำสีม่วงแป๊ดเลย
อันนี้เผ็ดกลางนะจ๊ะอันเนี้ย
มันต้องสีนี้มันต้องสีนี้ทันทันไหม
ฟิลฟิลดูลูกค้าหน้าร้านให้แม่หน่อยเร็ว
ทำม่วงแป๊ดเลยสี
พี่ผู้ชายเสื้อดำอ่ะ จดยังจ๊ะ เดี๋ยวให้น้องออกไปข้างหน้า น้องโฟกของครูอ้อมลูกฟิลถือไว้ให้ครูอ้อมด้วยเลยไป
ตอนสี่สิบบาท
ตอนด้วยลูกน้องโฟก
ขอบคุณที่ติดตามชมนะครับ SunitJo Travel Channel YouTube ครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
เรียบร้อยทอนสี่สิบ
กดติดตามนะฮะแล้วก็มาชิมรสชาติยำเจ๊หนึ่งด้วยนะครับ
ให้ฟิลหยิบไปแล้วใช่ไหม
สวัสดีครับ
ส่งให้ครูยังแล้วทำไมไม่เอาบินออก
ไม่เป็นไรค่ะ
กลัวลืมเหรอ
ขอบคุณค่ะ
อ่าเร็วถอย ถอย
เอาเอาไหมครับไม่รู้ครับ.